สวัสดีค่ะมากินข้าวยำมะม่วงหมูยอนะคะ นี่นะคะ ข้าวหอมมะลิ ค่ะกินเป็นนี้เลยนะคะ อร่อยนะคะ ข้าวหอมมะลิมันจะติดนะ ติดมือค่ะ ขอใช้ ช้อนนะคะข้าว นี่อร่อยมากเลยนะคะมะม่วง เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ข้าวยำมะม่วงหมูยอนะคะ อร่อย แต่วิธีทำยังไม่ออกนะคะ มีวิธีทำด้วยนะคะ ผักก็มีนะคะ ผักทั้งแพ็คเลยนะคะ เอาผักมาทาน นี่ค่ะทานผักชีนะคะกินเปล่าๆกินแก้มผัก มะม่วงอร่อย มะม่วงไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่นะคะ เผ็ดคนละแบบ อร่อยค่ะ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อร่อยมาก กินได้เลยจ้ะ ใหญ่ อันนี้คือตอนกินนะคะตอนทำมาถ่ายไว้แล้วค่ะเดี๋ยวจะมา เอาคลิปออกนะคะ ค่ะก็เผ็ดมากก็เผ็ดแต่อร่อยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะเพราะเป็นคลิปสั้นไม่เป็นคลิปยาวก็หมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ ค่ะ ข้าวคลุกนะคะ คลุกกับมะม่วงกับหมูยอค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะมากินกันอร่อยอร่อยนะคะ